เอาละสำหรับช่วงนี้มาดูนี่ก่อนเลยสองหนุ่มคนนี้สองเหลืองสองเสือเหลือง ลูกนัดจากโนเบิลค่ะ ลูกนัดค่ายโนเบิล
สวัสดีครับมวลมหาประชาชนครับ
ลูกนัดค่ายโนเบิลแล้วก็ลูกกล้วย ลูกกล้วยค่ายปทุมธานีค่ะ ลูกนัดกับลูกกล้วยนะคะ
ผมรู้สึกเหมือนนักร้องเลยครับ
เป็นหนุ่มสีเหลืองสองคนวันนี้ไปกองปราบดูคลิปนี้ก่อนค่ะไม่ใช่เพียงแค่หนุ่มสีเหลืองสองคนไปกองปราบแจ้งความจับโกตีนะคะแต่มีประชาชนไปกองปราบโดยมิได้นัดหมายดังนี้ค่ะดูคลิปค่ะ คลิปคลิปคลิป นี่ค่ะ เขาไปกองปราบกันเองโดยไม่ได้นัดหมายไปเจอกันที่กองปราบแจ้งความจับโกตีอย่างนี้เลยค่ะ
ตอนเราไปนี่ สิบเอ็ดโมงเช้านะฮะ
สิบเอ็ดโมงค่ะ
นี่นี่เพียงแค่ห้องเดียวด้วยนะครับ
วันนี้มากองปราบทำไมครับ
เอาฟังเสียง
กับใครครับ
ไม่ค่อยได้ยินเสียงตอบนะคะเพราะเป็นไมค์กล้อง
เรื่องอะไรครับ
ประชาชนนะคะหลีเสียงหน่อยหลีเสียงหน่อยหลีเสียงเอาเสียงลงเอาเสียงลง
มาทำไมครับวันนี้
เอาเสียงลงเพราะว่าจะไม่ได้ยินเสียงตอบเสียงตอบจะไม่ค่อยได้ยินบูธและไม่ไม่ขึ้นประชาชนนะคะเอาเสียงลงเอาเสียงลง
แจ้งความเรื่องอะไรครับ
ประชาชนเนี่ยไปกองปราบโดยไม่ได้นัดหมาย
มีมีอันนี้ที่อยาก
อันนี้อันนี้น่าสนใจครับเราอยากจะไปดูว่าตำรวจกองปราบดูช่องอะไรอยู่
อ่า ค่ะ ดูช่องเอเชียอัปเดต ช่องแสดงค่ะตำรวจไปถึงรีบปิดเลย
แล้ว
ตำรวจรีบปิดเลย
ขอขอโทษนะครับพี่ปองบังเอิญเสียงไม่ดีผมขอทำแบบเมื่อกี้ใหม่
ค่ะ
อ่ะถ่ายอยู่ อยู่ดีๆก็มีเจ้าหน้าที่ครับ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
อ๋อ อ๋อปิดเลย
แต่แค่ดูทีวีทำไมต้องปิดด้วยครับพี่ปอง
ดูทีวีเสื้อแดงค่ะเดี๋ยวถูกจับได้ว่าเป็นเสื้อแดงแต่ประเด็นมันคือประเด็นคือตอนนี้สถานีตำรวจส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะคะก็จะดูทีวีเสื้อแดงอันนี้ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจเอามั่นใจประมาทออกมาบอกอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งบอกว่าโกตีหนีไปต่างประเทศแล้วบางคนก็บอกว่าเจอโกตีอยู่เชียงรายผบตรออกมาบอกเองเลยว่าไม่เพียงแค่โกตีหนีคดีหมิ่นไปต่างประเทศ
อ๋อ
ตั้งอาชีวะก็หนี ตกลงทุกคนดูวันดีคืนดีลุกขึ้นมารับจ้างกันหมิ่นพระบรมเดชานุภาพแล้วมันก็หนีไปต่างประเทศโดยมีผบตรออกมาบอกว่ามันหนีง่ายอย่างนั้นเลยหรือ แล้วปล่อย
ผมมองเป็นคนละเรื่องกันนะฮะไม่ว่า นายโกติหรือนายตั้งอาชีวะจะอยู่หรือจะไปจะทำอะไรอยู่ ผมมองว่าวันดีคืนดีผมเปิดคอมพิวเตอร์ แล้วผมก็พบชายผู้หนึ่ง บอกว่า เขาซ้อมอาวุธซ้อมรบ พร้อมจะต่อสู้กับพ่อของผม แต่พ่อของผมนะที่นี้ไม่ใช่พ่อของผมคนเดียว เป็นพ่อพี่กลัวด้วย พ่อพี่ปองด้วย พ่อลุงกำนันด้วย พ่อพี่น้องประชาชน
แต่
พ่อของคนไทยทุกคน
แต่ก็คงไม่ใช่พ่อของไอ้ตั้งอาชีวะไม่ใช่พ่อของไอ้โกติไม่ใช่พ่อของไอ้แกนนำเสื้อแดงและไม่ใช่พ่อของคนในรัฐบาลบางคน
ค่ะ
ผมอยากถามอีกหลายคนครับ ว่าคุณไม่ใช่พ่อคนเดียวของผมแล้วครับคุณไม่มีพ่อคนเดียวกันกับผมหรือไงครับ
คนเราคิดต่าง ทางการเมืองยืนอยู่คนละฝั่งกันได้อย่างมีอุดมการณ์แต่ผมไม่เชื่อเลยว่าจะมีคนไทยคนไหนจะมีสิทธิ์เกลียดพ่อเพราะถ้าเกิดคุณเกิดเป็นคนไทยแล้วคุณเกลียดพ่อคุณก็ไม่รู้คุณจะเอาไปรักใครอีกแล้ว
ค่ะ
ถ้ารักพ่อไม่ได้อย่าอยู่บ้านของพ่อครับ
ค่ะ
พี่น้องครับเพราะฉะนั้น เป็นหน้าที่ของเราครับ ผมในฐานะลูกของพ่อ ท่านในฐานะลูกของพ่อ ออกมาปกป้องพ่อเถอะครับพี่น้องครับ ออกมาปกป้องพ่อ อย่าให้ใคร ดูหมิ่นอย่าให้ใครเป่าประกาศ จะทำร้ายพ่อได้อีก ชีวิตนี้ถ้าต้องหาไม่เพื่อปกป้องพ่อเพื่อแผ่นดินผมยอมแล้วครับพี่น้อง
และเราทุกคนในฐานะประชาชนของพระราชาเราจะปกป้องพระราชาของเราด้วยสองมือของเราเองพี่น้อง
ค่ะ และด้วยตามกฎหมายก็คือว่าไปสถานีตำรวจพร้อมกับหลักฐานนะคะหลักฐานต้องมีอะไรบ้างคะเวลาไปแจ้งความ
เว้ยนี้น่าสนใจมากตลกมากเลยฮะ
ค่ะ
ก็มีคลิปวิดีโอ
ค่ะ
ที่เขาก็ลบกันไปเกือบจะหมดแล้ว
แต่ว่านายกบอกว่าจะแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่เผยแพร่ด้วยนะ
จากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจระดับรองผู้การแจ้งกับผมนะฮะบอกว่าเอามาให้ตำรวจมันจะเป็นเผยแพร่ได้ไงน้อง
ก็คือเอามาได้ใช่ไหมคะ
เอามาได้ครับ
ก็คือโหลดคลิปซึ่งพยายามหากันตอนนี้แล้วก็เอาไปเป็นหลักฐานไปที่โรงพักใกล้บ้านที่ภูมิลำเนา
ครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วก็แจ้งความจับโกติ
ใช่ครับ
ค่ะโดยเอาหลักฐานให้ตำรวจไป
แต่วันนั้นเราไม่ได้เอาหลักฐานไปครับ
เออวันนี้ผมก็ไม่มี
ค่ะ
แต่ว่าที่แปลกคือสุดท้ายเราได้หลักฐานครับเพราะว่าพี่ๆเหล่ามวลมหาประชาชนที่มาฟ้องไอ้ระยำโกติเอาหลักฐานมาเป็นกระบุงเลยครับเราบอกว่าเราขอยืมซีดีหน่อยเขาบอกไม่ต้องยืม
ค่ะ
เอาไปเลยน้อง
ให้ไปเลย
ค่ะ นี่แหละค่ะคือวันนี้ปรากฏการณ์สำคัญคือไม่ใช่ว่าน้องสองคนใส่เสื้อสีเหลืองไปแจ้งความแต่คือน้องสองคนไปแจ้งความแล้วเจอคนซึ่งต่างคนต่างมีที่มาที่ไปแล้วทยอยกันไปแจ้งความที่กองปราบเป็นสิบตอน สิบเอ็ดโมงนี่เป็นสิบแล้วแล้วก็หลังจากนี้ก็มีตามมาไม่ขาดสายอีกนะคะ
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งก็มายืนยันกับพวกผมว่าเอาเถอะ พวกพี่อาจจะมีคิดต่างทางการเมืองแต่พวกพี่รักพ่อทุกคนน้องไม่ต้องกลัว
ค่ะ ค่ะอันนี้เราก็ฟังหูไว้หูนะ
แล้วเขาบอกว่าเชื่อพี่ทุกอย่างเถอะว่าคนอย่างนี้กรรมมันต้องตามทัน เราจะรอกรรมตามเขาทันไหมครับพี่น้อง
กฎหมายดีกว่าค่ะกฎหมายดีกว่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่นำมาฝากกับพี่น้องประชาชนทั้งทางบ้านแล้วก็ในเวทีด้วยนะคะว่าถ้าหากว่าคุณต้องการเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการแก้ไขปัญหาให้กับบ้านเมืองคุณสามารถทำได้ง่ายนิดเดียวคือไปแจ้งความจับโกตีในสน.ใกล้บ้านหรือว่าโรงพักใกล้บ้านพร้อมกับนำหลักฐานไปด้วยก็คือคลิปวิดีโอที่โกตีให้สัมภาษณ์กับ Vice
หรือว่าจะเอาสิ่งที่อยู่ในคลิปเขียนมาเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็ส่งให้พี่ตำรวจก็เป็นไปได้ครับ
Television ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะซึ่งสิ่งที่โกติพูดก็คือบางช่วงบางตอนจากที่น้องได้พูดเอาไว้เพราะว่าการพูดซ้ำเผยแพร่ซ้ำก็จะผิดกฎหมายซ้ำเหมือนกันในฐานะที่ผู้นำพาใช่ไหมคะแต่ว่าโดยสรุปแล้วก็คือว่าโกตินั้นเนี่ยพูดถึงเรื่องการซ้อมรบคือตั้งกองกำลังซ้อมรบและการรบคราวนี้ไม่ได้รบกับกำนันสุเทพแต่รบกับคนที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็อ้าพาดพิงไปถึงสถาบันสูงสุด
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งอยู่เบื้องหลังมาวันนี้เหมือนกันค่ะอย่างวันนี้เนี่ยมีนักข่าวไปถามพลเอกเปรมถามพลเอกเปรมท่านว่าท่านเนี่ยจะมาเป็นคนกลางในการเจรจาระหว่างกำนันสุเทพกับคุณยิ่งลักษณ์ไหมคำตอบของพลเอกเปรมก็คือว่าผมจะเป็นได้ยังไงผมยังโดนเขาด่าทุกวันเลย ดูสิดูเอาเถอะบ้านนี้เมืองนี้มันมาถึงขนาดนี้แล้วอะ
แต่พี่ปองครับ
แล้วมันจะไปยังไงต่อ
ไอ้ Vice ที วีเนี่ย
ไว้
อ่าอันนี้ก็น่าสนใจ
เขามาเขามีความรู้จักกับเรา เพราะว่าเขาเคยมาติดตามติดชีวิตเราสองคนประมาณสองอาทิตย์ ทีนี้พอได้ข่าวโกติน้องนัทก็ไปติดต่อกับเขา
ครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยพี่น้องครับเขาบอกว่าสิ่งที่เราเห็นกันในคลิปเนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งเท่านั้น และส่วนที่ไม่ได้อยู่ในคลิปเขาเห็นอะไรครับน้องนัท
คือเรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับ Vice เนี่ยเป็นบริษัทใหญ่ จะส่งมาสองทีมทีมหนึ่งมาถ่ายเรื่องราวของมวลมหาประชาชนอีกทีมหนึ่งไปถ่ายเรื่องราวของคนเสื้อแดง เขาก็คุยกันแล้วเขาก็เล่าให้ผมฟังบอกเออเนี่ยอีกทีมหนึ่งอะ ไปถึงแล้วก็มีชายคนหนึ่ง ชี้ไปที่คลังแสงมีอาก้ามีระเบิดมี เอ็ม สิบหก บอกถ้าวันที่สองเลือกตั้งเป็นโมฆะ มันจะก่อสงครามกลางเมือง ทุกวันนี้อยู่สงบสุขดีไหมครับพี่น้องครับ ทุกวันนี้สงบสุขดีไหมครับพี่น้อง
ผมว่าเราก็อยู่ดีนะและเลวของเขาไงครับเขามีคลังแสงอยู่กับตัวเขาและเราจะยอมให้ไอ้คนพันนี้อยู่ร่วมประเทศอันเป็นที่รักของเราอีกเหรอครับพี่น้อง
ใช่ใช่ค่ะขอบคุณมากนะคะสองหนุ่มของเรานะคะพี่ลูกนัทกับพี่ลูกกล้วยนะคะซึ่งก็วันนี้ไปทำหน้าที่เป็นพลเมืองไทยที่ดีในการเข้าไปแจ้งความโกติหลังจากที่โกติให้สัมภาษณ์ Vice Television Vice ที วี นะคะขอบคุณมากค่ะลูกนัทกับลูกกล้วยนะ